สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะคะ และสวัสดีเพื่อนต่างชาติ คนต่างชาติ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ แม่หมอก็จะได้มาตรวจเช็คดูดวงชะตา ช่วงและ ช่วงสั้นๆ คือช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และช่วง สิบเอ็ด วันนี้แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะคะ แต่คลิปนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดในวันอังคารไม่ว่าท่านจะเกิดในเดือนอะไร ปีพศคศอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นวันอังคารนะคะ และจะตรวจดูเช็คดูดวงชะตาของท่าน ช่วงระยะสั้นๆ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนามันจะอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตา และในการตรวจเช็คดวงชะตาก็เช่นเคยแม่หมอก็อิงจาก แม่หมอจะอิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ แล้วก็ แม่หมอก็อิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ แม่หมอจะนำเอาไพ่ ทาโรตและไพ่เลอนมองนี้นะคะนำมาผสมผสานกันให้เกิดความขลังความฉมังความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า ไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่อิงดวงดาวไม่อิงเวลาตกฟากไม่อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนาสิ้นเดือนนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคารเป็นอย่างไร ทีนี้เรามาดูโดยสภาพทั่วๆไปแล้วช่วง สิบเอ็ด วันนี้ ดูตัวท่านนี้รู้สึกว่าโอเค ดวงหนุนนำตัวท่านจะมีความสุขสุขทั้งใจและกายในการดำเนินวิถีชีวิตนะคะ ก็หมายความว่ามีความเป็นอยู่อยู่ดีกินดี อยู่ดีกินดีไปการดำเนินวิถีชีวิตไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้ ตึงเครียดอะไรมากมาย หรือหากแม้นว่าบาง คนตึงเครียดในบางเรื่องบางอย่าง ท่านก็สามารถที่จะแก้ไข ปัญหาเหล่านั้นได้ลงตัวโดยที่เหมือนเสมือนไม่มีปัญหาอันใดเลยนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร มาดูเรื่องการงานแล้ว ด้านธุรกิจการงานดี แต่ในที่นี้ในช่วงระหว่าง สิบเอ็ด วันนี้ มันจะดีแบบมั่นคงนะคะ ไม่ได้ดีแบบพุ่ง โชติช่วงชัชวาลนะคะ คือมันดีแบบมั่นคง ท่านมีการงานทำที่เป็นมั่นคงนะคะ ไม่ว่าท่านจะจับงานอะไรทำงานอะไรทำธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม การงานนั้นมันมั่นคงดีสำหรับตัวท่านนะคะ ไม่มีปัญหาในการงานเลย หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอาชีพช่วงระหว่างสิบวันนี้ไปได้ดีนะคะ ไปได้ดีไปเรื่อยๆ เป็นอาชีพที่มั่นคงมีลูกค้ามากมายแค่ไหนก็จะมีมากมายอยู่แค่นั้นนะครับ มันแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท่านนี้ต้องตึงเครียดเดือดร้อนในเรื่องการงานเลย ทำไปได้เรื่อยๆ แล้วก็รับเงินไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย งานสร้างเงินเงินสร้างงานอะไรเงี้ยมีความสุข นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงิน ท่านที่เกิดวันอังคารในช่วงระหว่าง สิบเอ็ด วันนี้ เสมือนบุญหนุนนำท่านจริงๆนะคะ นอกจากการงานจะดีมั่นคงแล้ว งานสร้างเงินเงินสร้างงานแล้ว ด้านการเงินโดยเฉพาะแล้วท่านก็ยังโชคดีในด้านการเงิน มันเป็นช่วงที่ดวงของท่านจะมีโชคลาภแห่งการเงินมากมาย เข้ามาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ บางคนก็ได้เงินมากมาย ในด้านนั้นในด้านนี้หรือจะมาจากด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะมีโชคลาภเป็นกอบเป็นกำเข้ามา มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ หรือบางคนก็ได้ทำงานได้งานพิเศษ มีรายได้พิเศษเข้ามารวมกับเงินเดือนแล้วมีเงินเป็นกอบเป็นกำมากมาย เป็นช่วงที่โอ้โห เป็นช่วงที่ท่านนี้โล่งสบายอกสบายใจ เป็นช่วงที่ท่านนี้เป็นปลื้มมากเลยนะคะ ช่วงนี้ยิ้มตลอดเวลาได้เลยนะคะ การเงินดีมากๆช่วงนี้ ไม่มีปัญหาติดขัดอันใดในเรื่องการงานนะคะ โอเค การ การงานดีแบบมั่นคง แต่ว่างานก็สร้างเงินให้ท่าน แต่ว่าการเงินดีมากๆ มีเงินเป็นกอบเป็นกำทุกช่องทางมันจะจะสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่าน สะพัดออกนิดเดียวแต่สะพัดเข้ามาเยอะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าท่านโชคดีหมั่นทำบุญทำทานด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่บุญหนุนนำ ในด้านการเงินการทองนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรัก ถ้าเรามาเจาะด้านความรักโดยสภาพทั่วๆไปโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ความรักมันจะมีทั้งดีและไม่ดีเท่าๆกันนะคะ ห้าสิบห้าสิบ แต่แม่หมอจะมาแยกความรักเป็น สองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักของคนโสดก่อนนะคะ คนโสดที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบมาอะไรก็ตาม พอมาสู่ช่วงระหว่างนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ <laughs> ท่านก็ต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปอีกแหละนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้มันก็ใกล้ๆจะสิ้น เดือนแล้วท่านไม่ต้องไปซีเรียสกับความรักหรอก เพราะว่าการเงินท่านมันทำให้ท่านเป็นปลื้มปิติดีแล้วนะคะอะไรจะสู้เงินไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ที่เป็นทำให้เราเป็นสุขใจนะคะ ความสุขที่ดีที่สุดก็คือมีเงินมากมายนะคะ ไม่บางคนก็อาจจะเถียงในใจว่ามันบางทีมีเงินมากก็ไม่สุข อ่าก็โดยภาพรวมๆแล้วส่วนมากแล้ว ทุกคนเนี่ยอยากจะมีความสุขก็เพราะอยากจะมีเงินมากนั่นแหละนะคะ <laughs> ที่ดวงของท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเรื่องการเงินจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะมีเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาช่วงนี้นะคะทำงานให้กับเจ้านายท่านเจ้านายก็รักใคร่มีรายได้พิเศษให้กับท่านอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าขึ้นขั้นเงินเดือนให้กับท่านประมาณนี้นะคะ โอเคสรุปแล้วความรักสำหรับคนโสดก็ต้องก็ต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกคานทองยังอยู่ดีอยู่ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ แม่หมอก็บอกเอาแล้วว่าคนที่มีคู่หมายถึงคนที่แต่งงานไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม นี่คือ ความรักคนมีคู่เป็นสถาบันแห่งครอบครัวนะคะ มาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์แล้ว ความรักความผูกสัมพันธ์ก็ดี แต่แต่ดีแบบมั่นคงดีแบบมั่นคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ดีแบบมั่นคงไปได้เรื่อยๆไม่มี ดีมากมากแล้วก็ไม่มีทรุดตัวไม่ใช่อย่างนั้นดีไปสม่ำเสมอนะคะ สามีภรรยาต่างก็เข้าอกเข้าใจกันแต่มันก็มีบางครั้ง งอนให้กัน งอนให้กันตุ๊บป่องตุ๊บป่องหันหลังให้กันอยู่ก็มีนะคะ ถึงแม้ว่าจะงอนกันก็ไม่ได้กี่งอนไม่งอนกันไม่กี่วันหรอกเพราะว่าช่วงระหว่างนี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคาร มันเหมือนมีซิกเซนส์ มีมีประสาทสัมผัสที่หกอันแรงกล้านะคะ ส่วนท่านงอนกัน แยกกันอยู่ ไม่ถึงสามวันท่านก็หวนถวิลหาซึ่งกันและกันคิดถึงกัน และด้วยความคิดความถวิลหากันนี้มันก็จะส่งพลังไปสู่กัน ส่งพลังไปสู่กันส่งทางนี้ไปให้ทางนั้นทางนั้นมาให้ทางนี้ เลยกลายเป็นว่าจากที่งอนกันต่างก็มางอมาง้อซึ่งกันและกันดังนั้นความรักก็กลับมาดีเป็นปกตินะคะในช่วงระหว่างสิบวันนี้งอนกันไม่ถึงห้าวันหรอกนะคะ อ่าทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆหรือจะทะเลาะกันมากก็ไม่ถึงสิบวันไม่ถึงห้าวัน ก็กลับมาดีกันนะคะเพราะว่า คู่รักท่านที่ท่านที่เป็นคู่กันที่คบกันมาเนิ่นนาน มันก็ยังถือว่ายังเป็นคู่แท้คู่ชีวิตกันอยู่จริงๆอยู่นะคะยังไม่มีสั่นคลอนอะไรกันนะคะขอ แต่แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจกันเอาไว้นะคะขอให้ ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะคะอย่าได้ ออกนอกลู่นอกทางนะคะเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะออกนอกลู่นอกทาง ก็ให้มี หากมีรักเข้ามามีรักแทรกก็ขอให้รักด้วยสมองนะคะอย่าได้รักด้วยใจเพราะว่าถ้าเรารักด้วยใจบางทีสติมันมันไม่มีมันก็จะลอยไปตามกระแสพอลอยไปตามกระแสมันก็เกิดปัญหาเกิดทำให้ สามีหรือภรรยา เรื่องแดงขึ้นทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น จะรักมันก็รักได้แต่ให้มีรักด้วยสติเป็นเหตุเป็นผลนะคะ โอเคด้านความรักก็มีอยู่แค่นี้สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ที่เรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มี พยันอันตรายเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะช่วงระหว่างสิบเอ็ดวันนี้ สุขภาพร่างกายของท่านยังแข็งแรงดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีพยันอันตรายเข้ามาก้ำกายหากมีเรื่องราวอะไรกับใครใครมีคดีความอะไรก็แล้วแต่หากสู้กันท่านนี้จะเป็นฝ่ายชนะนะคะท่านจะเป็นฝ่ายชนะและท่านยังสามารถที่จะข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้สามารถเอาชัยชนะศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายทั้งปวงได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ หากใครคิดไม่ดีกับท่านพอมาคุยกับท่านแล้วก็จากที่ คิดจะเป็นศัตรูกับท่านกลับกลายมาเป็นมิตรมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ โอเค งานดีเงินยิ่งดี ความรักก็ไปได้เรื่อยๆนะคะแต่คนโสดก็ไม่เป็นไรโสดก็มีความสุขเพราะมีเงินเยอะ ที่เรามาดูว่าเรามีปัญหาอะไรไหมในช่วงสิบวันนี้ ตามพื้นฐานดวงท่านแล้วเนี่ย ช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบนี้ ดวงชะตาท่านดีอาจจะเป็นผลบุญกุศลและผลบุญที่ท่านสร้างมาหรือผลบุญเก่าหนุนนำให้ชีวิตของท่านในการดำเนินวิถีชีวิตของท่านนี้ ไปได้ดีได้รับแต่แสงสว่างกุศลและผลบุญไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงระหว่างสิบเอ็ดวันนี้ ทำอะไรก็เข้าตากรรมการทำอะไรก็ดีไปหมด อาจากที่คนที่คิดจะเป็นศัตรูกับท่านก็กลับกลายมาเป็นมิตรมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ดีมีข้าวปลาพันยาหารอุดมสมบูรณ์ดีช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงที่ท่านได้มีเงินเก็บเงินฝากเงินออมมากมายบางคนก็ถึงขั้นได้เป็นเศรษฐีก็มีนะคะบางท่านบางท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้เป็นเศรษฐีก็มีในช่วงระหว่างนี้นะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ไปถึงวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีบางท่านเนี่ยโชคดีถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลหรือถูกเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระหว่างจากนี้ไปถึงวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมก็ได้นะคะ จะเป็นช่วงที่ดวงมันหนุนนำให้ท่านมีโชคลาภเพราะว่า ช่วงระหว่างนี้ ตัวท่านมันมันเหมือนมันมีพลังบางอย่างอยู่ในตัวท่านเป็นพลังพิเศษ เออในไพ่มันขึ้นโชว์เป็นไพ่ The Magician หมายความว่าท่านนี้ มีพลังพิเศษสามารถที่จะเสกเป่าอะไรก็ได้นะคะ เสกเป่าอะไรก็ได้จะเสกให้ตัวเองโชคดีหรือไม่มีโชคก็ได้นะคะอยากให้ตัวเองสวยให้ตัวเองขี้เหร่ก็ได้นะคะเพราะว่ามันบุญมันหนุนนำให้ท่านนี้สามารถกระทำอะไรก็ สำเร็จได้ดั่งใจดั่งหวังสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านหมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เลยคิดดีทำดีพูดดีมีจิตเมตตาต่อผู้คนทั้งหลายแล้วกุศลต่างๆมันก็จะทำให้ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จง่ายดายมากๆเลยและท่านยังดูดีมีเสน่หาทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยนะคะ โอเค สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เราคอยพบกันอีกครั้ง ในเดือนหน้าคือเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้น แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาเป็นแบบสิบสองราศีนะคะ แม่หมอจะเอาคนเกิดทั้งสิบสองราศีตั้งแต่ราศีมังกรไปจนถึงราศีธนูนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านคอยติดตามรับชมรับฟังท่านใดมารับชมรับฟังถ้ายังไม่เป็น เอฟ ซี ช่วยกด Subscribe กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะเพราะจะได้ไม่พลาดโอกาสในเดือนกรกฎาคมแม่หมอจะทำนายทั้งสิบสองราศีเลยนะคะแล้วท่านจะได้รู้ว่าเดือนหน้านี้ ดวงชะตาของท่านเป็นเช่นไรจะดีหรือไม่ดีเรา ดูดวงชะตานี่มันเปรียบเสมือนเป็น เรามีไฟฉายส่องนำทางให้กับเราไม่ได้เหยียบขวากหนามนะคะ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราสามารถที่จะหากมีปัญหาใดๆก็สามารถที่จะแก้ไขจัดการจัดสรรได้ลงตัวโดยทำให้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นสุดท้ายแล้วแม่หมอก็ขอ นำบุญกุศลทั้งหลายที่แม่หมอมีมา อนุโมทนาบุญให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ ช่วยกด Subscribe แม่หมอด้วยนะคะใครกันกด Subscribe แม่หมอคนนั้นโชคดีมากๆเลยถูกหวยถูกลอตเตอรี่เฮงๆปังๆเลย ขอกดด้วยนะคะท่านจะได้โชคดีค่ะ โอเคแม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บ๊ายบายโอเค thank you so much thank you so much.